宝くじรางวัลสูงสุด หนึ่งพัน ล้านเยนนะ นี่คือวิวที่มองจากในห้องนะครับ เช้านี้ครับเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกัน วิวช่วงเช้านะครับ เหมือนเดิม เข้าห้องอาหาร นี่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  อาริกาโตโกไซมัสให้ อาริกาโต เพื่อนๆมุมที่เรานั่งวันนี้นะครับเห็นหอคอยซึเทนคาคุที่เมื่อวานเราไปมาด้วยนะครับ มื้อเช้าของผมก็จริงๆนะที่ชอบที่สุดก็คือนี่ครับข้าวต้ม กินกับไข่ดาวแล้วก็เต้าหู้น้ำเกรปฟรุตแล้วก็น้ำส้มนะครับ วันนี้กะว่ามื้อกลางวันจะขอเป็น ปู ชุดปู มื้อเย็นเป็นอิซากายะกันดีกว่าเป็นซูชิเป็นอะไรนะ นี้เราก็ทานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ให้ โอเคไป เมื่อวานเราเดินเนี่ยรู้สึกจะผ่านร้านหวยนะ <laughs> ขอซื้อหวยญี่ปุ่นหน่อยได้ไหม 宝くじเนี่ยแปลว่ามันเป็นร้านหวยซึ่งซึ่งจริงๆโอ้โหมีรางวัลสูงสุด หนึ่งพัน ล้านเยนนะ อ่าหวยญี่ปุ่นเนี่ยมันมีหลายประเภทนะเพื่อนๆก็จะมีทั้งหวยขูดหวยเรียงหวยลอตโต้นี่หวยลอตโต้ แล้วก็มินิลอตโต้แล้วก็จัมโบ้ลอตโต้ เออเดี๋ยวลองดู ในการซื้อลอตเตอรี่ญี่ปุ่นเพื่อนๆสามารถซื้อได้จากร้านที่มีสัญลักษณ์ 宝くじสำหรับวันนี้ผมจะซื้อลอตเตอรี่ที่เรียกว่าลอตโต้หกซึ่งจะออกรางวัลทุกสัปดาห์ในวันจันทร์และพฤหัสโดยใบสั่งซื้อลอตโต้หกนะครับจะสามารถซื้อได้ห้าชุดต่อหนึ่งใบตั้งแต่ A ถึง E ในหนึ่งชุดจะมีเลขตั้งแต่หนึ่งถึงสี่สิบสามเพื่อนๆก็สามารถเลือกเลขได้หกหมายเลขต่อหนึ่งชุดนะครับในราคาชุดละสองร้อยเยนโดยสามารถเลือกเลขโบนัสได้อีกหนึ่งตัวเวลาถูกรางวัลเพื่อนๆจะได้เงินเพิ่มสองเท่าแต่เพื่อนๆก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มสองเท่าเหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องถูกทั้งหกหมายเลขถูกตั้งแต่สามหมายเลขขึ้นไปเพื่อนๆก็สามารถรับเงินรางวัลได้เลยในการตรวจรางวัลเพื่อนๆสามารถให้เจ้าหน้าที่ขายลอตเตอรี่ตรวจให้ก็ได้หรือจะตรวจผ่านป้ายประกาศหน้าร้านขายลอตเตอรี่ก็ได้นะครับหรือเพื่อนๆจะตรวจผ่านหน้าเว็บไซต์ก็ได้เช่นกัน การขึ้นเงินรางวัลถ้าเพื่อนๆถูกรางวัลไม่มากก็สามารถขึ้นเงินได้จากที่ร้านขายลอตเตอรี่แต่ถ้าเพื่อนๆโชคดีได้รับรางวัลใหญ่เพื่อนๆสามารถขึ้นเงินรางวัลได้ที่ธนาคารในประเทศญี่ปุ่นแล้วรับเป็นเช็คกลับมาขึ้นเงินที่ธนาคารในประเทศไทยก็ได้เช่นกันนะครับกับแฟนก็ซื้อกันคนละห้าชุดไม่เลือกเลขโบนัสก็จ่ายไปคนละ หนึ่งพัน เยนเรามาลุ้นกันดูครับว่าเราจะถูกรางวัลหรือไม่ ชุดละสองร้อยเยนลอตโต้หกเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายสุดละ
มาลองเลือกเลขดูเนาะว่าเราจะ
อ่ะสอนให้ทีละก็สมมติว่าอย่างอย่างช่อง A ใช่ไหมเลขหนึ่งถึงสี่สามใช่ไหม
อือฮึ
เลือกไปหกหมายเลข
หกหมายเลขโอเค
อ่า ผมได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ อันนี้คือเลขที่ผมเลือกไว้นะครับ ห้าชุด ชุดละหกหมายเลขนะครับ ถ้าเลือกเลขแจ็คพอตเราเพิ่มอีกสองร้อยเยนนะ นี่ได้มาแล้ว ไหน ดูหน่อยสิ โอ้โหแป๊บเดียวออกเลขนี่ เนี่ยนี่คือเลขที่
อ๋อนี่คือเลขที่ที่เขาออกมาให้นะ
เลขที่เลือก
เหมือนลอตเตอรี่บ้านเราเลยอะ
อ่า ใช่อาริกาโตโกไซมัส ได้แล้วเวลาตรวจนะ ก็สามารถที่จะมาลองขึ้นเงินที่เคาน์เตอร์ที่มีเนี่ยสัญลักษณ์ทาคาราคุจิได้ เอ่อแต่ถ้าได้ถ้าได้ถูกรางวัลเยอะๆใหญ่ๆก็ต้องไปขึ้นเงินที่ไปรษณีย์หรือธนาคาร เพื่อนๆครับวันนี้เราก็จะไปศาลเจ้านัมบะยาสกะกันนะครับเพราะว่าช่วงเช้าๆเนี่ยเรารอพวก ร้านคงร้านค้า ร้านขายของ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวเปิด เรามีเวลาเราก็เดินออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็ ไปเที่ยวที่ที่สถานที่ที่เขาเปิดเช้า อย่างศาลเจ้า นัมบะยาสกะเนี่ย เปิดตั้งแต่หกโมง ตอนนี้เราก็จะไปศาลเจ้านัมบะยาสกะกัน ก็ถือว่าเดินชมวิวข้างทางไปด้วยนะครับ ดูบ้านเมืองญี่ปุ่นด้วยอันนี้เวลาจะข้ามถนนดูดีๆไฟเขียวไฟแดงต้องดูด้วยนะเพื่อนๆเพราะว่าแล้วก็ระวังพวกรถมอเตอร์รถจักรยาน ส่วนที่เพื่อนๆเห็นเส้นสีเหลืองเนี่ยนะฮะก็คือเป็น ทางเดินของผู้พิการทางสายตานะครับ นี่ก็จะเป็นที่จอดรถ มีราคาบอกเลยตู้กดน้ำจะเห็นได้ทุกที่นะครับเพื่อนๆอ้าวตรงนั้นก็มีศาลเจ้าหรือมีวัดด้วยนะน่ะ น่าจะเป็นวัดแต่ปิด ไม่ไรครับ แฟนงงแล้วแฟนงงแล้วตอนนี้ แฟนหาไม่เจอแล้ว แฟนงงแล้ว <laughs> เห็นเงาตอนนี้แฟนงงแล้ว <laughs> ห้าห้าหนึ่งอะไรก็คือ ร้านขายพวกซาลาเปาขนมจีบแล้วก็เขาก็จะมีอาหารด้วยนะ มีอาหารอย่างอื่นด้วยเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกทานได้นะที่เนี่ย ดังใน Osaka เลยมีหลายสาขา อันนี้ก็จะเป็นขนส่งแมวดำนะครับ ใครอยากจะส่งของหรือว่า ส่งกระโปรงกระเป๋าให้ขนส่งแมวดำเนี่ย ส่งได้เลยหรือบางคนก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ได้นะเพื่อนๆเพราะที่ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะจะสะดวก แต่ส่วนใหญ่ผมจะแบกเอา เพราะว่าเราสามารถขนกระเป๋าเราได้ แต่ถ้าบางคนอยากเอาความสะดวกสบายก็ใช้ บริการขนส่งเอานะฮะ นี่ก็ตู้กดน้ำ โอเค เพื่อนๆโคตรร้อนเลย มาเที่ยวญี่ปุ่นหน้าร้อนอย่าหาทำนะเพื่อนๆ โอ้ย ผมว่าร้อนกว่าเมืองไทยอีก แดดเปรี้ยงมากๆนี่เดินมาไม่เท่าไหร่เหงื่อท่วมตัวเลยเพื่อนๆ โอ้นี่ มี แคทคาเฟ่ด้วย ถึงแล้วนะครับ ศาลเจ้า นัมบะยาสกะศาลเจ้านี้เนี่ยโด่งดังตรงที่ว่า จะมีรูปหัวสิงโต อันนี้ก็ป้ายเอ็มมะนะครับป้ายขอพร โอ้
แต่ส่วนใหญ่ก็สักเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
อือฮะ
ก็จะเป็นภาษาจีน เรามาดูซิว่ามีภาษาไทยไหม ขวัญคิดว่าไม่เห็นนะอ๋อนี่ไงนี่ไง
ยังไม่เห็นเฮ้ยเห็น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  ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งไว้
ขอให้ถูกอุ้ย
เฮ้ยซื้อหวยเหมือนกันเว้ย
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ของขวัญนะอันนี้
อันนี้ก็เป็นโกชูอินของผมนะครับก็เป็นเล่มที่สองละเล่มแรกก็เต็มเรียบร้อยแล้วครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะฮะมันจูงใจให้เราเวลามาญี่ปุ่นเนี่ยเราก็อยากจะไปวัดไปศาลเจ้าเพื่อจะสะสมโกชูอินวัดไหนที่เรายังไม่เคยไปนะครับ
เห็นไหม
ก็จะไปโอเคด้านตรงนั้นก็จะเป็นที่ขายป้ายเอ็มมะแล้วก็ ประทับโกชูอินด้วยนะครับ ไปขอโกชูอินกันครับ ให้ โกชูอิน ให้ อ๋อให้ ให้อาริกาโต อาริกาโตโกไซมัสอ่า
อ่า
ตามวัดตามศาลเจ้าเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเเขาไม่เขาเขาก็เขียนให้นะฮะแต่ถ้าบางครั้งเขาไม่เขียนเนี่ยเขาจะมีเป็นอย่างนี้เลยให้นะครับวัดที่นักท่องเที่ยวใช่ครับเยอะๆแล้วก็ไปนิยมไปกันมากๆเนี่ยก็จะเป็นเขียนไว้ให้เรียบร้อยแล้วเราก็แปะเข้าไปในโกชูอินของเราได้เลยนะครับ
สาขาคาวาโคเอะนี่ไงเห็นไหม
วัดนาริตะอันนี้
วัดนาริตะสวยมาก
อันนี้อันนี้ขาดไปอีกครึ่งหนึ่ง
อ่านี่ค่ะไปอีกครึ่งหนึ่งนี่เป็นหมาอ่า
เดี๋ยวไว้ค่อยไปหาสะสม
เป็นสุนัขจิ้งจอกใช่ไหม
ใช่อันนี้เขาบอกบอกที่ที่จะไปสะสมเดี๋ยวไว้ค่อยไป
อ่า เดี๋ยวมีโอกาสได้ไปอ่านะก็จะเป็นรูปแบบนี้หน้าเต็มเนาะเพราะเราได้มาครึ่งหนึ่งละ
ไปนั่นอ่า อืม อืม
นี่นะสวยมากเลยเห็นไหม นี่แต่ละที่ก็จะเขียนไว้นะคะศาลเจ้าเอโนชิมะเห็นไหมบนเกาะเอโนชิมะ
อืม อืม
เมื่อปีหกหกเมื่อปีที่แล้วนี่เองนี่ค่ะ
อันนี้เล่มที่สองละเล่มแรกเต็มไปละอืม
ธันวานี่เล่มที่สองเล่มแรกเต็มไปแล้วนี่ก็
นี่เหมือนกันเอโนชิมาเพราะเอโนชิมาจะมีสามศาลเจ้า
อ่า
เนี่ยฮะเบนเทนเทพเจ้าเบนเทนเออเทพเจ้าเบนเทน
อ๋อนี่เทพเจ้าเบนเทน
อือฮึ
นี่วัน
เทพเจ้าแห่งศิลปะ
เอ่อวันที่สิบแปดนะคะเดือนธันวาก็เมื่อปลายปีที่แล้วนี่เอง
ใช่นะครับ อันนี้เราก็มาได้ละนี่ของที่นี่นะครับแล้วผมก็เขียนเอาไว้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะได้เอามาติดแล้วก็การทำความเคารพนะครับวัดกับศาลเจ้าก็ แตกต่างกันไม่เยอะครับถ้าเป็นวัดก็ถ้ามีกระดิ่งเราก็สั่นโยนเหรียญนะครับแล้วก็พนมมือขอพร ถ้าเป็นศาลเจ้าก็ ถ้ามีกระดิ่งก็สั่นกระดิ่งโยนเหรียญนะครับแล้วก็ โค้งคำนับสองครั้งปรบมือสองครั้งขอพรแล้วก็โค้งคำนับจบอีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แล้วเหรียญส่วนใหญ่ที่เราทำบุญหรือทำความเคารพที่ศาลเจ้าหรือวัดนะ จะใช้เป็นเหรียญห้าเยนที่มีรูตรงกลางเห็นไหมครับ มันพ้องเสียงคำว่าโกะที่เป็นเหมือนกับ กันกลับมาเป็นมงคลแล้วก็ เจอแต่ความโชคดีนะครับ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยนะครับ เดินทางกลับดีกว่า เพราะตอนนี้ <laughs> ต้องบอกจริงโคตรร้อน เหงื่อเปียกเต็มตัวเลย
มุมนี้ถ่ายมาจะเห็นตึกด้วย
โอ้เหรอ สวยมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่มุมเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ
อ๋อมุมอย่างนี้ใช่ไหม นี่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 
ใช่นี่ทาง
มุม อย่างเงี้ย เห็นทั้งศาลเจ้าเห็นทั้งตึกเลยใช่ไหม อ๋อ ตอนนี้ เหงื่อเต็มตัว คิดว่าไม่เกินครึ่งวัน เสื้อสีดำเป็นสีขาวแน่นอน เฮ้ย พอเขาถ่ายรูปอยู่เราก็ไม่ไปขวางเขานะ เราเดินอ้อมหลัง อ่า ปั๊บ อ่า ใครที่ถ่ายเราก็ไม่ขวาง เราก็เดินอ้อมหลังไป เราก็ จะกลับแล้วนะครับ เพราะบอกจริงว่าตอนนี้ เหงื่อเหมือนอาบน้ำมาเลยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นที่สำหรับ ทำความสะอาดก่อนเข้าวัดนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ค่อยมีคน ล้างชำระร่างกายเท่าไหร่ อาจจะมีบ้างเล็กน้อย อันนั้นก็คือปั๊มน้ำมันฮะของญี่ปุ่น ปั๊มน้ำมันญี่ปุ่นก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ ก็คือแบบเต็มรูปแบบก็คือมีบริการมีคนเติมให้กับอีกแบบหนึ่งก็คือ จ่ายเงินเองเติมเองนะครับ ก็จะจ่ายเป็นบัตรเครดิตก็ได้เงินสดก็ได้ นะครับหลายรูปแบบ นี่เดี๋ยวรอข้ามถนนกันครับร้านขายยาเนาะ แต่ถ้าร้านขายยาญี่ปุ่นจริงๆต้องมีใบสั่งแพทย์นะครับ ถ้าไม่มีใบสั่งแพทย์ซื้อไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้ใครมีที่มีทางก็ ในเมืองนะที่จอดรถก็ราคาจะสูงหน่อยนะครับ ตู้ จอดเหรียญอ่ะระวังหนูน้อย อ่าเมื่อกี้เด็กๆเดินจักรยานมาก็ชะลอนิดนึง นี่ก็จะเป็น สุกิยะ ร้านเหมือนกับมัตสึยะนะฮะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง เป็นอาหารแบบราคาไม่แพงนะฮะ มีหลากหลายให้เลือก เมนูอาหารเช้าอาหารกลางวันก็มี ร้านอุด้ง นะ แล้วก็จะมีร้านขายของข้างทางนะเพื่อนๆอันนี้อันนี้เป็นเลนจักรยาน ก็จักรยานก็ สามารถจอดได้ทั่วไปแต่บางที่ก็ห้ามจอดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ มีที่จอดเฉพาะก็มีที่ต้องเสียเงิน แล้วก็เป็นจักรยานที่เราสามารถเช่า ปั่นได้นะมันจะมีร้าน ในเมืองก็มีนะร้านที่เราสามารถเช่าจักรยานปั่นได้หรือถ้าเมืองใหญ่ๆก็จะมีแบบจักรยานที่เราสามารถต้องจอง ผ่านเว็บไซต์แล้วก็ มาเอาจักรยานไปปั่นนะมีทั้งจักรยานไฟฟ้าแล้วก็จักรยานทั่วไป ด้านหน้าเราก็จะเป็นนะมารุอิมารุอิศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราก็ เดินไปเลี้ยวขวา ครั้งนี้มากับภรรยาสองคนก็ไม่มีแผนอะไรครับ ไปเรื่อยๆอยากไปไหนก็ไป อยากจะกินอะไรก็คุยกัน อยากจะเที่ยวไหนก็ตกลงกัน นะหาหาที่นอนพัก เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะเดินทางไปที่ ทาคายาม่านะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้อาจจะหาจองที่พักใกล้ๆสถานีไว้ นะครับ ตู้หยอดเหรียญของญี่ปุ่น อะไรวะ นี่คืออะไร อ๋อ
เดี๋ยวขวัญหาที่เปลี่ยนไมค์แป๊บนึงนะ
เป็นถุงผ้า กลับมาที่สถานีนัมบะ แล้วก็ ตอนนี้คนเริ่มเยอะ แล้ววันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วย เป็นอะไรที่แบบคนมหาศาล อันนี้ที่เมื่อคืนผมพามาเดินดูนะครับก็คือ แต่ก่อนเป็นถนน ตอนนี้เขาทำเป็นจุด เอ่อ ให้คนได้นัดเจอกันแล้วก็มานั่งพักผ่อนนะครับ ตอนแรกผมตกใจมากเลยนึกว่าแถวนี้มันมีพ่นแอร์ด้วย ก็งงๆว่าลมมาจากไหนนี่ แฟนเอาพัดลม
พัดลมส่วนตัว
พัดลมมือถือมา
<laughs> ไม่งั้นไม่ไหวเพราะรู้ว่ามันต้องร้อนไงเลยต้องเอามา
ผม ดูดิทางที่มีแดดไม่มีใคร ไปออมแดดอ๋อมียังมีบางคน อันนั้นโอ้โหออมแดดอย่างนั้นเลยเหรอ ไปอยู่เมืองไทยดีกว่ามั้ง
ออมแดดออมแดด
ถ้าออมแดดขนาดนั้นอยู่เมืองไทยดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราไปกันที่ ดงทูบุริ ถ้าเหนื่อยแล้วนั่งพักตรงนี้ก็ ก็ ไม่ไหวแล้วครับ ร้อนไปเถอะอย่างเงี้ยยิ่งยิ่งไม่ได้คลายร้อนอ่ะยิ่งร้อนเออไป